สวัสดีครับ ผักสลัดที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นผักสลัดที่มีอายุได้ สามสิบ วันนะครับ ลำต้นจะเห็นว่าเริ่มที่จะตั้ง เป็นพุ่มแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านข้างนะฮะจะเป็นผักเลสนะฮะ เลสก็ถ้าโดนแดดเต็มๆนะครับ สีเลสก็จะแดง ออกเต็มที่นะครับ ถ้าเกิดไว้ในที่ร่มไม่ค่อยมีแสงแดดนะครับ อ่า เลสของเราก็จะออกเป็นสี เนี่ยฮะปนเขียวๆแบบนี้นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งจะบอกนะครับ ก็คือเลสนะครับเป็นผักที่โตช้ากว่ากรีนนะครับ ประมาณหนึ่ง สัปดาห์นะครับ เวลาเราเพาะนะครับ ให้เราเพาะเลสก่อนหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ค่อยมาเพาะกรีนนะครับ กรีนจะเป็นผักที่มีอายุ เก็บผลผลิตไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ ส่วนเลสนะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ วันนะครับ อายุงะอายุของผักเลสจะอายุ เก็บเกี่ยวนานกว่ากรีนนะครับ ก็จะมาดูนะครับว่าผัก ที่ปลูก สามสิบ วันเนี่ยมีแมลงอะไรรบกวนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เราจะเห็นว่าใบของผักนะครับจะมีหนอนนะครับมา กินนะครับ ซึ่งต้องมีตัวหนอนแน่นอนเลยนะครับ ถ้ามีขี้หนอนนะครับ เราก็ต้องมาหานะครับว่าตัวหนอนมันอยู่ไหนนะครับ ถ้าเราหาเจอนะครับ มันก็เป็นการตัดวงจรของ หนอนไปนะครับ จะเห็นนะครับว่านะฮะ มาหลบอยู่ในนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ฮะ ครับ เห็นไหมครับ ฮะ นี่ ก็อ่า ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นก็จะลามไป ไปต้นอื่นนะครับ ครับ ปัญหาของคนปลูกผักนะครับ มีไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือหนอน เพลี้ยไฟนะครับ แล้วก็ โรคใบจุด แล้วก็โรครากเน่านะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ ป้องกันได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นผู้ผลิตผักได้ตลอด ทั้งปีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เจอกัน ที่เลิกกันไปนะ ส่วนมากก็จะเป็นในโรคโรคของเพลี้ยนะครับ นะครับ จะมาให้ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้โดนหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ครับ จะเห็นไข่หนอนนะครับ เต็มใบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเจอไข่นะต้องเจอตัวนะฮะ เราไปหาตัวหนอนกันนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันอยู่นี่เองนะฮะ ฮะ ก็ต้องเด็ดออกนะครับ นี่นะครับ เราจะเจอนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ทั้งต้นเลยนะครับ ก็จะเจอเรียกได้เรียกได้ว่าเป็นรังของหนอนเลยก็ว่าได้ ปกติไม่ค่อยเจอกับผักผักที่เป็นผักกรีนนะครับ ส่วนมากจะเจอ คอสนะครับ แต่รอบนี้คอส ยังไม่เจอนะครับ หรือว่าเดินแล้วยังไม่เจอไม่รู้ วิธีแก้ไขนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ น้ำส้มควันไม้ ใบยาสูบนะครับ น้ำหมักใบยาสูบ ฉีดพ่นนะต้องฉีดพ่นตั้งแต่เล็กๆนะครับ มาฉีดพ่นตอนนี้ก็ ช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เราปลูกนะเราไม่ได้ที่จะ เน้นอะไรมากนะครับ ส่วนมากก็จะปลูกตามธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติ โรงเรือนเรายังไม่มีเลยนะครับ หาเจกแล้วฮะต้นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ